สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบสบอยนะครับจากช่องตระกูลแมงฟิล์มนะครับตอนนี้ที่อำเภออากาศอำนวยนะครับสกลนครนะครับฝนตกตั้งแต่เช้ามืดนะครับ ตกหนักนะครับทุกคน และตอนนี้ฝนก็ มาอีกรอบแล้วครับ ทุกคนแต่คราวนี้ไม่รู้ว่าจะตกหนักหรือเปล่านะครับทุกคนนะ นี่มาแล้วฝนมาแล้ว ฝนมาแล้วนะครับทุกคน โอ้โหชุ่มฉ่ำกันเลยนะทุกคนนะ นะครับ ก็ดีนะครับแมงกะบี้ก็ยังไม่ได้ออกไปไหนนะครับทุกคนเพราะว่าเราก็ดูสภาพอากาศนะครับ เนี่ยน้ำข้างหน้าขังแล้วนะครับทุกคนนะ เย็นสบายครับ เอฟ ซี นะครับบรรยากาศแบบนี้นะครับ ก็ไม่มีบ่อยนะครับ เพราะว่าหน้านี้หน้าร้อนใช่ไหม แล้วฝนมันก็ตกนะครับ ลมเย็นสบายนะทุกคนนะ ก็ไม่เหมาะสำหรับการขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปข้างนอกนะครับ ก็ฝนตกผมก็ถ่ายทำอยู่ที่ห้องนะครับทุกคนเนาะนะครับ อืม นี่นะครับ ฝนสาดตรงนี้นะ เอฟ ซี นะ นะครับเดี๋ยวไม่สบายนะ นะครับ ก็เมื่อเช้านะครับแมงกะบี้ก็เดินไปซื้อนะครับเดินไปซื้อของร้านค้า มันก็อยู่ตรงนี้แหละนะครับใกล้ๆเนี่ยนะครับเพราะว่า <laughs> ผมเพิ่งล้างมอไซค์ไปเมื่อวานวันก่อนนะ ก็เลยไม่อยากเอามอไซค์เอามาขี่เปื้อนนะครับ อืม โอ้ตอนนี้ชิลๆสบายๆนะ นะครับก็อยู่ที่ห้องเช่านะทุกคนนะ เอ่อที่บ้านของ เอฟ ซี นะครับเป็นยังไงบ้างครับผม ที่สกลนครตอนนี้ฝนตกนะครับผมไม่รู้ว่าฝนจะตกทั่วไทยไหม นะครับคอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับ พื้นที่ที่ เอฟ ซี อยู่ฝนตกไหมครับ แต่ว่าก่อนที่ฝนจะตกเนี่ยนะครับ ต้องบอกเลยว่าร้อนมาก นะครับ นอนกลางคืนเนี่ยผมยังร้อนเลย เอฟ ซี ขนาดเปิดพัดลมนะยังร้อนเลยนะครับ แต่เมื่อเช้าเนี่ยหลับสบายมากเลยครับ วันนี้ตื่นสายหน่อยนะเพราะว่า ฝนตกช่วงเช้าพอดีก็เลยไม่อยากลุกก็เลยแบบเออ นอนตื่นสายนิดนึงนะครับ ตกนะ เอฟ ซี นะบรรยากาศดีนะครับทุกคนนะ ก็นะครับเดี๋ยววันนี้ยังไง นะครับแมงกะบี้นะครับก็จะมีไลฟ์นะครับ ดูก่อนครับน่าจะไลฟ์ช่องแมงกะบี้ฟิล์มนะนะครับเพราะว่า เอ่อ ช่วงกลางคืนเนี่ยผมก็จะเอาช่องตระกูลแมงไลฟ์นะ ช่องตระกูลแมงก็น่าจะประมาณ เอ่อ สองทุ่มนะ สองทุ่มเป็นต้นไปนะ ส่วนแมงกะบี้น่าจะเป็นช่วงเช้าหรือช่วงบ่ายนะครับ ต้องดูเวลาอีกทีหนึ่งนะครับผม แต่ก็ดีนะครับ ฝนตกแบบนี้ก็ได้พักผ่อนไปในตัวนะครับ อืม ขี่รถจักรยานตากฝนอีกแล้วนะครับ ห้าม อ้าว ไหวไหมเนี่ย คุณตา หรือไม่สบายนะครับ โอ้ จักรยานก็คันเล็กเหลือเกินนะฮะ มาแล้วครับ คุณตาปั่นจักรยานตากสายฝนไปแล้วนะครับ สายฝนโปรยปลายนะครับ อืม แฉะเลยนะ เอฟ ซี นะ นะครับ นี่ โมเมะ โมเมะนะฮะ แต่ผมก็ได้ละอองฝนแล้วนะครับ แต่เราก็ต้องออกห่างจากละอองฝนนะครับ เพื่อให้เราปลอดภัยจาก อ่า ไข้หวัดนะครับ เราไม่ควรตากฝนนะทุกคนนะ ถ้าตากฝนเราก็ต้องอาบน้ำนะครับ นี่ครับ บรรยากาศของวันนี้นะครับทุกคน เป็นบรรยากาศที่ฝนตกนะครับ ลมก็พัดแรงนะครับ สังเกตดูต้นกฐินนะฮะ อืม อ่ะ เย็นสบายครับ เอฟ ซี ครับ วันนี้นะครับ ฝนตกนะครับ ก็แมงกะบี้ก็อยู่ที่ห้องนี่แหละครับ เพราะว่าเรา เอ่อ ยังไม่ออกไปไหนนะครับ เพราะว่าบรรยากาศแบบนี้ออกไปไหนแล้วลำบากนะครับ เพราะฝนตกนะครับ ถ้ามีรถยนต์ก็โอเค แต่ว่ารถมอเตอร์ไซค์นี่คือไม่ถูกกับฝนเลยนะ นะครับ อืม อ่ะ ข้างบ้านผมก็ทำความสะอาดแล้วนะ นะครับ ก็ดูดีขึ้นมา นะครับ ดูดีขึ้นมาเลยนะครับผม อืม เย็นสบายนะครับผม ก็ผมก็เพิ่งล้างหน้านะครับ เอฟ ซี นะครับ แต่ว่ายังไม่ได้อาบน้ำนะทุกคนนะ ล้างหน้าล้างตานะครับผม ทรงผมอาจจะยุ่งไปหน่อยเพราะว่าเรายังไม่ได้อาบน้ำนะครับผม เสียงฝนตกนะครับ มันก็ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายนะครับ แล้วก็ไม่ร้อนนะครับ วันนี้เพราะว่าฝนตกฝนมันก็คือน้ำอะเนาะ น้ำก็ทำให้อากาศเย็นนะครับ แต่วันนี้ผมว่าน่าจะทั้งวันนะ ดูจากท้องฟ้าแล้วครึ้ม แบบขาวเลยนะ ขาวทั่วท้องฟ้าเลยนะทุกคนนะ แค่แน่นอนแน่นอนแหละครับ ไม่รู้ว่า วันนี้ฟ้าจะเปิดไหมถ้าเกิดว่าฟ้าเปิดดวงตะวันก็จะ มีแสงแดดให้เราเห็นแต่ถ้าเกิดว่าไม่เปิดก็ตามนั้นนะครับก็จะน่าจะทั้งวันนะครับ ดีแล้วมันร้อนมากเลยนะครับ ได้ฝน ตกลงมาช่วย ดับร้อนคลายร้อนนะครับอีกอย่างหนึ่งก็นะฝนเนี่ย ก็ต้นไม้ต้นหญ้านะครับดอกไม้พืชผักได้น้ำฝนก็จะโตเร็วแล้วก็จะ ดูชุ่มฉ่ำนะครับดูแบบมีชีวิตชีวานะ นะครับ เพราะหญ้ามันก็ต้องต้องการน้ำด้วยนะทุกคนนะ นะครับ พวกป่าไม้อะไรพวกนี้เนาะต้นไม้นะครับ เอาง่ายๆคือน้ำก็คือน้ำคือชีวิตนะครับขาดน้ำไปนี่ก็แย่เหมือนกัน นะครับผม ก็สำหรับคู่รักต่างวัยนะครับก็คือคู่แม่บัวน้องจ๊อบเนี่ยผมก็จะให้เขามา ช่วงเย็นนะครับสี่โมงหรือหรือห้าโมงนะครับให้มาไลฟ์สด ขายกาแฟ แล้วก็ไลฟ์สด พูดคุยกับ เอฟ ซี นะครับผม ก็เมื่อเมื่อวานอ่ะเมื่อคืนน่ะเขาเขามาซะโอ้ทุ่มทุ่มทุ่มครึ่งแล้วมั้งนะครับรู้สึกว่ามันจะมืดแล้วไง นะครับ อ่าผมเองก็เลยไม่ได้ไลฟ์สดนะเพราะว่าโอ้โหกว่าจะจบไลฟ์ก็สองทุ่มครึ่ง นั่งกินข้าวอีกก็สามทุ่มกว่าแล้วนะ นะครับวันนี้ ก็จะให้ทั้งคู่เนี่ยมาประมาณสี่โมงหรือห้าโมงเย็นนะครับ แต่ เราต้องดูบรรยากาศฝนด้วยนะ โอ้ตอนนี้เริ่มตกเยอะขึ้นเยอะขึ้นแล้วนะ ก็ต้องดูฝนด้วยนะครับถ้าเกิดว่าฝนไม่ตกมาได้ถ้าเกิดว่าฝนตกอยู่ก็ยังไม่ต้องมานะครับ ถ้าช่วงสี่โมงห้าโมงฝนยังตกอยู่ก็ให้มาวันพรุ่งนี้ นะครับเราก็ต้องดูนะว่า เออดูที่ฝนด้วยนะครับแต่ผมก็ไม่รู้นะคาด คาดเดาอะไรไม่ได้ เพราะว่าฝนก็เพิ่งตกนะครับโหเย็นมากเลยทุกคน ชอบมากนะครับบรรยากาศแบบนี้เย็นๆนะครับผม ลมพัดเย็นๆนะฮะ ตอนนี้ผมเย็นสบายมากเลย เอฟ ซี นะครับฝนมันตกอะเนาะ นี่ ฝนตก อืม ตกเยอะนะครับ เมื่อเช้าก็ตกไปรอบนึงแล้วนะครับ หนักมากนะครับ แต่คราวนี้ ตอนสายๆเลยนะครับ นี่ ก็ตก ไม่รู้ แต่ผมว่าตกตกเยอะนะ นะครับ ตกเยอะนะครับทุกคน ครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ แมงกะบี้ฟิล์มก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับผม พบกันใหม่นะครับในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ